สวัสดีค่ะพบกับช่อง99bkk นะคะอยู่ที่เกม Nugget Hunter นะคะค่าย joker บนเว็บไซต์ Lsm99bkk นะจ๊ะฝากเข้ามา 3,000 บาทนะคะอ่ะมาปรับ bet กันเริ่มต้นที่ bet 100กันเฮ้ยมีซื้อเถอะมีซื้ออะไรนะ เราจะยังไม่ซื้อแล้วกัน อ่ะมาเริ่มกันก่อน มาดูซิว่าจะเลิศหรือเปล่านะปรับ bet 100นะคะ นี่คือตัว scatter นะ400นะจ๊ะ เฮ้ยตัวเดียว โอ้โห อันนี้ได้300เนี่ยตัวเนี้ย450อันนี้ได้เบ็ดคืนนะคะ โอ้2ตัว600ค่ะนี้ เรียบร้อย โบนัสมาจนได้นะคะไป600 บาทนะจ๊ะนะคะอย่างน้อยก็มาเนาะ ทุน 3,000 ดูสิ จะเลิศแค่ไหน bonus feature นะคะ RY คือตัวหมากับตัวผู้ชายใช่ไหม หมากับผู้ชายนะคะอ่ะมาดูกันจะได้เท่าไหร่ มาแล้ว หมามันได้น้อยเหมือนกันนะ12เหรอ นี่ตัว Y ใช่ไหมเนี่ย mega win ค่ะ 2,650 ลงมาทีคุ้มเนาะ 3,200 บาท 3,200 บาทไม่ใช่200เรสเป็น 10 6,000แล้วค่ะว้าว สุดยอดคุ้มค่าอยู่ เหลืออีก8 free spin นะกำไรครึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ ดูว่าจะไม่รอดในที่สุดก็ได้เข้า free spin นะคะ 6,750 เหลืออีก7 free spin นะ ไปกันต่อค่ะเหลืออีก6 7,550 อีก5 free spin นะจ๊ะ big win 8,550 9,450ค่ะเหลืออีก2 free spin โอ้ยอย่างนี้สวย mega win ไปจ้า หมื่น up แน่นอนตอนนี้ 15,000แล้วค่ะ สุดยอด คุ้ม ครบแล้วรอบนี้โคตรคุ้มเลย 15,550 นะคะเป็นไงเยี่ยม รู้ว่าจะไม่รอดนะโอเคพอจ้ะมากับทุน 3,000 บวกมา 16,000 นะ 16,150 ได้กำไร 13,150 เลยกำไรเยอะมากๆนะคะกับเกม Nugget Hunter นะสนใจอยากเล่นลองไปเล่นกันดูได้นะของค่าย Joker นะคะนะ Nugget Hunter นะคะ capture หน้าจอเอาไว้ดูก็ได้นะคะสนใจก็อยากเล่น ไลน์โชว์ที่หน้าจอหรือว่าจะคลิกที่ในคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนะคะมีรายละเอียดบอกอยู่ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะยังไงก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ